สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้จะดีจะมาเสนอวิธีการทำคัพเค้กอีกหนึ่งตัวค่ะ เป็นคัพเค้กต่ายน้อยค่ะ ชื่อต่ายน้อยคัพเค้ก ชื่อก็รู้อยู่แล้วค่ะว่าต่ายน้อยคือทำน้องกระต่ายนี่แหละค่ะ แล้วก็อยู่บนหน้าคัพเค้ก แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าส่วนผสมของต่ายน้อยคัพเค้กเนี่ยค่ะ เราจะมีอะไรกันบ้างค่ะ ค่ะ เรามาดูตัวนี้กันเลยค่ะว่าเราจะมีส่วนผสมอะไรกันบ้าง ส่วนผสมเราจะมีแบ่งเป็นสามส่วนค่ะ มีตัวเค้ก มีตัว sugar paste แล้วก็มีตัวท็อปปิ้งเรามาดูตัวตัวนี้กันก่อน เอ่อ คัพเค้กตัวนี้ค่ะ เข้าไปหาชมได้ที่เว็บไซต์ค่ะ ตัวนี้ชื่อ Double Chocolate Cupcake ค่ะ ก็เป็นช็อกโกแลตสองอย่างจะดีทำไว้เรียบร้อยแล้ว เข้าไปดูได้ใน FoodTravel ดอท ที วี ค่ะ แล้วก็มาดูส่วนด้านนี้ ส่วนที่สองเป็น Sugar Paste Sugar Paste เนี่ยคือมันเป็นน้ำตาล เดี๋ยวเราจะไปบอกรายละเอียดกันข้างในคลิปตอนทำเนาะ ตอนนี้มาดูส่วนผสมกันก่อนว่ามีอะไรกันบ้าง มีผงโกโก้ค่ะมีน้ำตาลไอซิ่ง อันนี้เป็นไซรัปค่ะ เป็นน้ำตาลเหนียวๆเนี่ย ดูว่ารู้ว่ามันเหนียวๆ แล้วก็เป็นน้ำสุกค่ะ อันนี้เป็นน้ำต้มสุกสะอาด แล้วก็มีสีผสมอาหารค่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็นแผ่นเจลาติน ใช้แบบแผ่นนะคะ จะดี เจลาตินมันมีสองแบบ เดี๋ยวค่อยไปคุยกันเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นส่วนที่เป็น Topping Icing เราจะมีไอซิ่ง ชื่อมัน Topping Icing ก็คือมีไอซิ่งมีตัวนี้เป็นเนยที่อุณหภูมิห้อง แล้วก็มีตัวนมผง นมผงจะดีใช้เป็นหัวนมผงค่ะ จะได้รสชาติเข้มข้นขึ้นมาหน่อยนึง แล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ว่าต่ายน้อยคัพเค้กเราจะมีวิธีการทำกันยังไงค่ะ สำหรับอัตราส่วนทั้งหมดนี้นะคะ เข้าไปติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ FoodTravel ดอท ที วี ค่ะ ไปเริ่มทำกันเลยค่ะค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะที่เราจะทำตัวนี้คือเราจะทำ sugar paste ก่อน sugar paste เนี่ยเราต้องใช้เจลาตินเมื่อกี้ค่ะ ที่เป็นแผ่นแข็งแข็งเหมือนพลาสติกค่ะ เราเอาไปแช่น้ำเป็นน้ำอุณหภูมิห้องถึงน้ำเย็นนะคะ แต่ไม่ต้องเย็นจัดห้ามเป็นน้ำร้อนเด็ดขาดไม่งั้นตัวนี้ค่ะจะละลาย พอเอาขึ้นมาจากน้ำปุ๊บเราบีบสะเด็ดน้ำให้หมดเนี่ยค่ะ ให้ดูว่าตอนนี้สะเด็ดน้ำหมดแล้วเป็นเหมือนเจลลี่ธรรมดาแล้วตอนนี้เราก็มาเริ่มผสมกันเลย อันนี้คือน้ำต้มสุกค่ะที่ร้อนอยู่ร้อนโอเค แล้วก็ใส่ลงไป เนี่ยค่ะ ที่บอกว่าถ้าเป็นเจลาติน เห็นไหมคะว่ามันละลายอย่างรวดเร็วเลย คือถ้าเป็นน้ำร้อนนะคะ โดนกับเจลาตินแล้วมันจะละลาย จะเห็นแล้วว่าเขาละลายขึ้นแล้ว เอาให้ละลายให้หมดก่อนค่ะ ก่อนที่จะใส่ส่วนผสมต่อไป เดี๋ยวจะดีขอคนไปเรื่อยๆก่อน ขอเน้นนะคะว่าเป็นน้ำร้อนถึงน้ำอุ่นค่ะ ห้ามเป็นน้ำเย็นเด็ดขาด ไม่งั้นมันจะไม่ละลาย จะดีขอคนไปเรื่อยๆอย่างนี้ก่อนให้มันละลาย แล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะว่าละลายเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปของการทำ sugar paste เนี่ยค่ะ จะดีจะทำยังไง ใกล้แล้วค่ะ ค่ะหลังจากที่เมื่อกี้ค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ละลายเรียบร้อยแล้วค่ะ เอาให้ละลายจนเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวพอใส่ส่วนผสมอื่นต่อไปเนี่ย มันยังไงถ้ามันไม่ละลายปุ๊บแล้วมันก็จะไม่ละลาย มันจะผสมตัวอื่นแล้วนวดขึ้นไม่ได้ ฟึบ อันนี้เป็นกลูโคสไซรัปค่ะ ใส่ลงไปหมดนี้เลย ขออนุญาตใช้มือนะคะ เพราะว่าตัวนี้เดี๋ยวเราต้องมีการนวดอะไร หรือว่าถ้าไม่ถนัดจริงๆที่บ้านใช้เป็นทัพพีคนหรือว่าใช้เป็นช้อนคนก็ได้ ว่าขออนุญาตใช้มือเนี่ยค่ะ ถ้าสมมติว่ามันตัวเจลาตินของเราละลายเนี่ย มันจะทำตัวต่อไปได้ เข้ากันดีละ เราก็ใส่ตัวนี้ไว้ได้เลย อืม ไอซิ่งค่ะ ลงไปทั้งหมดได้เลยตัว sugar paste เนี่ยค่ะ เราสามารถหาซื้อได้นะคะ แต่ว่ามันจะยากนิดนึง คือถ้าปกติตามท้องตลาดเนี่ยจะหาซื้อยาก แต่ว่าจริงๆเขาก็มีขายเหมือนกัน เนี่ยค่ะ ให้ดูว่าตอนนี้มันเป็นอย่างนี้อยู่ เพราะว่าตัวเจลาตินของเรามันยังไม่เซ็ต โอเค เดี๋ยวจะดีจะแรปแล้วก็เอาเข้าตู้เย็นเอาไว้ชั่วโมงหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อืม ฟึบเนี่ยค่ะ แรปแล้วก็เข้าตู้เย็นทิ้งเขาไว้ชั่วโมงหนึ่งให้เขาเซ็ตตัวค่ะ แล้วก็เราถึงจะมาขึ้นรูปทำกันต่อไป ฟึบ มันจะดีเลอะเนาะ ตรงนี้สามารถชิมได้ แล้วก็แรปเขาค่ะ ไม่ให้มีอากาศเข้าไปเลยแลบแลบแลบแล้วก็เข้าตู้เย็น เดี๋ยวจะดีล้างมือแล้วค่อยขอแลบกันเนาะว่ายังไง แล้วก็เอาเข้าตู้เย็นคือแลบไม่ให้อากาศเข้าอะค่ะ เข้าตู้เย็นทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมง แล้วเดี๋ยวเรากลับมาค่ะว่าหลังจากหนึ่งชั่วโมงแล้ว ตัว sugar paste ที่มันเป็นเหนียวๆเงี้ยค่ะ มันจะออกมาเป็นเหมือนดินน้ำมันยังไงค่ะค่ะ หลังจากเมื่อกี้ค่ะ บอกว่าให้ทิ้งเอาไว้หนึ่งชั่วโมง ตอนนี้เราครบหนึ่งชั่วโมงเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้จะเป็น sugar paste ที่เราได้ออกมา อันนี้เป็นสีขาวเลยค่ะ ที่ยังไม่ได้ใส่สี ยังไม่ได้ผสมสี เราจะมาเริ่มทำสีขาวก่อน สีแรก เพราะว่ามันจะเป็นสีที่เลอะง่าย แล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปค่อยทำสีชมพู แล้วก็สีน้ำตาล น้ำตาลจะสุดท้าย คือไล่จากสีอ่อน กลาง แล้วก็เข้ม สีจะได้ไม่เลอะตอนทำ ด้านล่างเนียนกว่าเราใช้ด้านล่าง เราดูว่าด้านไหนเนียนกว่า เนี่ยค่ะที่ใช้แรปขึ้นมาคือนี่ขนาดใช้แรปนะคะ บางทีที่ตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีติดนิดนึงจะเห็นตรงนี้ มีแบบดำๆติดเราจะไม่ใช้ตรงนี้ ตรงไหนมีดำๆติดหรือมีอะไรเงี้ยข้ามห้ามใช้เด็ดขาด เราจะมีพิมพ์วันนี้ค่ะ เราจะมีวงกลม ของที่เรามีกันอยู่ใกล้ตัวเนี่ยแหละ มีหัวบีบค่ะ เราจะใช้วงกลมหัวบีบ ใช้วงกลมทางด้านล่างด้านบนของหัวบีบตัวนี้ แล้วก็มีพิมพ์รูปหัวใจทำทำจมูกเนี่ยค่ะ วันนี้หลายตัวเลย แล้วก็ถ้าสมมติว่าใครหาพิมพ์ไม่ได้จริงๆ จะดีบางตัวก็ใช้อันนี้ค่ะ เป็นฝาขวด ฝาขวดล้างให้สะอาดนะคะ เพราะว่าตรงฝาเนี่ยมันจะคม ใช้ได้เหมือนกัน เพราะว่าให้ดู มันจะมีความหนา มีอะไรใกล้เคียงกันเลย ใช้ตัวนี้ก็ได้ นี่จะเดียมาขึ้นรูปเป็นหูกระต่าย เนี่ยค่ะ จะดีมีตัวนี้เป็นพิมพ์ที่ซื้อมา แล้วตัวนี้ก็คือตัวที่ทำเอง ถ้าอย่างนั้น ถ้าสมมติว่าที่บ้านใครไม่มีวงกลมไซส์ไหน ก็ลองหาของใกล้ตัวที่บ้านนะคะ ลองเอามาทำดูได้ เรามาเริ่มจากทำตัว ตาตัวนี้เลยขาวๆ เป็นตาจิ๋วเนี่ยค่ะ ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ดูว่าเราใช้กี่อันก็ทำไป แล้วก็มาพักไว้ข้างๆก่อนเนี้ยค่ะ เรียงเอาไว้เยอะๆ แล้วก็ทำให้ครบทุกส่วนที่เป็นสีขาว ไล่ไปสีน้ำตาล เอ่อ สีชมพู แล้วก็สีน้ำตาล เรามาดูสีขาวส่วนต่อมาที่เรามีก็คือด้านในหูกระต่าย ด้านในหูกระต่ายเราใช้ตัวนี้พิมพ์ที่หาซื้อได้ นี่ค่ะ จะดีทำให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะ แล้วเดี๋ยว ค่อยมาดูวิธีการประกอบกัน เนี่ยค่ะ ออกมาก็จะเป็นชิ้นแบบนี้ ข้างในของหูกระต่าย เหมือนกันเลย แล้วก็ส่วนฟัน ส่วนฟัน ส่วนฟันนี่คือเราไม่ต้องมีพิมพ์ เราใช้เป็นมีดหรือว่าเป็นที่ตัดหั่นชิ้นขนมปัง แล้วก็ตัดเขาออกมาให้เป็นแผ่นก่อน ฟึบ ออกมาเรียบร้อยแล้ว อืม พอได้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสธรรมดาแล้วค่ะ กระต่ายจะมีฟันตรงกลางสองข้าง แล้วก็ตัดตรงกลางออกอันนึง ฟึบ ผ่าเขาออก แล้วก็แบะเขาออก อืม ก็พักเอาไว้อย่างนี้ ได้เป็นฟันกระต่ายละ ฟึบ ผ่าเขาออก ทั้งหมดเลยค่ะ ได้ครบแล้ว เพราะนั้นตอนนี้เราครบหมดทุกตัวแล้วค่ะ มีตาสีขาว ประกายตา มีตัว หูกระต่ายด้านใน แล้วก็มีฟันสีขาว แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าส่วนต่อไปที่เราจะทำอะค่ะ มีสีชมพูเราทำกันยังไงค่ะ ค่ะ เมื่อกี้ผสมสีชมพูได้แล้ว สีขาวเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว สุดท้ายเรามาทำสีน้ำตาลกันค่ะ สีน้ำตาลเนี่ยจะเลอะเทอะนิดนึงค่ะ เพราะว่าเราจะใช้เป็นผงช็อกโกแลตเลย เป็นผงโกโก้ เนี่ยค่ะ แล้วก็บานๆเขาออก อันนี้ต้องบานเยอะหน่อย เพราะผงโกโก้มันจะกระจายเลอะชุดขาวด้วย ก็ใส่ผงโกโก้ลงไปค่ะ พับ เนี่ยแหละสมควรทำเป็นสีสุดท้ายก็เพราะว่าเขาตัวทำทุกสิ่งทุกอย่าง จะเลอะไปกันหมด นี่ค่ะ แล้วก็นวดนวดไปเรื่อยๆให้เขาเข้ากัน นวดไปเรื่อยๆจนได้เป็นสีน้ำตาลที่เราต้องการนะคะ สีเหมือนตัวจมูกนี่ สีเหมือนตัวนี้ เราก็ค่อยๆใส่ไปเรื่อยๆ เพิ่มสีเข้าไปเรื่อยๆ เพิ่มเป็นตัวช็อกโกแลตลงไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็นวดให้เขาเข้ากัน เนี่ยค่ะ ถ้านวดแรงปุ๊บมันจะฟุ้งทันที ค่อยๆขยำขยำไปเรื่อยๆ คราวนี้ทั้งมือละ ระวังมันจะกระจายไปโดนส่วนอื่นที่เราทำเสร็จไว้แล้วนะคะ ตัวสีชมพูที่เป็นหู ตัวสีขาวที่เป็นตากับฟัน ระวังเขาจะกระจายไปโดนกัน แล้วก็ขยำเนี้ยค่ะ ขยำไปเรื่อยๆให้เข้ากัน แล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าพอขยำเข้ากันเสร็จแล้วค่ะ เนื้อจากที่ตอนนี้ค่ะเป็นอย่างเงี้ยแตกๆ มันจะเนียนเข้ากันเป็นยังไงค่ะ ค่ะ ตอนนี้ส่วนผสมของเราทั้งหมด ส่วนประกอบสิเนาะ ส่วนประกอบทั้งหมดของเราก็พร้อมเรียบร้อยแล้วค่ะ มีสีน้ำตาลที่เราเตรียมกันไว้เป็นตาดำด้านใน สีขาวเป็นวงตาขาวด้านนอก มีฟันที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ไม่ต้องทำอะไร จมูกไม่ต้องทำอะไร จะมีทำแค่หูกับมีแค่ตา เราก็มาเริ่มตรงตาเลย เราจะมีตรงนี้ค่ะ เป็นน้ำสะอาด น้ำต้มสุกเรียบร้อยแล้ว เราจะเป็นตัวทำให้สองส่วนมันติดกัน เพราะว่าถ้าเราตักลมทิ้งเอาไว้นานๆเนี้ยค่ะ มันก็จะแห้ง มันจะติดกันยาก เราจิ้มแค่นิดเดียวเลย แล้วก็เรามาดูตาเปรียบเทียบกัน แล้วก็แปะลงไป แล้วก็หยิบตาดำใส่เข้าไปข้างใน แล้วก็วงตาที่เป็นแววตาประกายตาสองอันค่ะ ก็แปะลงไป ตึ้ง แล้วก็ด้านบน เล็กกับใหญ่ เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วหนึ่งอัน ให้ดู ออกมาเรียบร้อยเป็นอย่างนี้แล้วค่ะ ก็ทำอย่างนี้ค่ะ ซ้ำไปเรื่อยๆ ให้ครบจำนวนที่เราต้องการว่ากระต่ายทำกี่ตัว ทำทั้งหมดกี่ตา เรามาดูที่หูกันค่ะ ที่หูเราก็จะมี ตัวที่เป็นสีชมพูหูกระต่ายด้านนอก เป็นสีชมพูโอรส กับมีหูด้านใน แล้วก็เหมือนกันค่ะ จิ้มน้ำแค่นิดเดียวพอค่ะ แล้วก็ลงไป เอาด้านในใส่ ปึ๊บ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยละ ก็หยิบขึ้นมา ตอนนี้เขายังไม่แห้งติดกัน เนี่ยค่ะ เรียบร้อยละ เป็นหูกระต่าย ก็ทำไปซ้ำไปเรื่อยๆ จนได้กระต่ายครบจำนวนที่เราต้องการ เดี๋ยวจาดีจะขอทำไปเรื่อยๆ ให้ครบกระต่าย ห้าหก ตัวที่จาดีจะทำวันนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าพอส่วนประกอบของจมูกตาหูของกระต่ายเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะมาแต่งหน้าครีมอะไรกันยังไงค่ะค่ะหลังจากที่ทำเมื่อกี้ค่ะ เป็นตัวตาหูจมูกเรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาทำตัว Topping Icing ที่เป็นครีมแต่งหน้าตัวคัพเค้กกันค่ะ เราจะใส่ที่ตัวเนยลงไป ทั้งหมดเลยค่ะ เป็นเนยอุณหภูมิห้องค่ะ เราจะได้คนให้เขาเข้ากันง่าย แล้วก็นมผง เข้มข้นก็ต้องใช้หัวนมผง ถ้าไม่ค่อยชอบเข้มข้นก็ใช้เป็นหางนมผงจะดีใช้เป็นหัวนมผง แล้วก็เป็นไอซิ่ง ทั้งหมดที่เรามีเลย ลงไปคน อันนี้ค่ะเป็นคัพเค้กที่ทำท็อปปิ้งได้ง่ายๆ ไม่ต้องใช้เครื่องตีให้มันเข้ากันหรืออะไรก็แค่ใช้คนๆให้เข้ากัน ก็จะใส่สีนิดหน่อยก็เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะดีขอคนไปเรื่อยๆก่อน แล้วเดี๋ยวพอคนเป็นเนื้อครีมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าครีมท็อปปิ้งไอซิ่งเนื้อจะออกมา smooth ขนาดไหนค่ะ เมื่อกี้ที่ผสมครีมกันไว้ค่ะ ออกมาจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ออกมาได้เป็นสีชมพูอ่อนๆ สีจะได้ดูไม่น่ากลัวมาก แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มวิธีการแต่งตัวต่ายน้อยคัพเค้กกันเลยค่ะ ก็คือคัพเค้กเข้าไปหาชมสูตรได้ที่ FoodTravel ดอท ที วี นะคะ ตัวนี้ชื่อ Double Chocolate Cupcake ค่ะ แล้วก็ตักครีมขึ้นมา ถ้าเราชอบกระต่ายเป็นสีอื่นก็ตามใจชอบเลยค่ะ กระต่ายสีชมพู กระต่ายสีเขียว กระต่ายสีฟ้า ก็ <laughs> มีหูกระต่ายด้วย โอเคค่ะ ตอนนี้กระต่ายก็ครบเรียบร้อยแล้วค่ะ ทำไว้สี่ตัวเรียบร้อยแล้วอย่างนี้ ครบเรียบร้อยแล้วค่ะ สี่ตัว แล้วก็เราจะมาจัดจานเสิร์ฟกันค่ะ จะดีใช้เป็นจานสีขาวเรียบๆ ให้เป็นแบนๆค่ะ จะได้ใส่กระต่ายลงไปแล้วไม่กลิ้งๆเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวด้านหน้าจะดีจะทำเป็นกระต่ายชอบกินแครอทเนาะ เราจะมีแครอทให้กับมีเป็นใบเป็นใบของแครอทค่ะ จะมีสีเขียวกับสีส้มก็คือเป็นท็อปปิ้งตัวเดียวกันนะคะ แบ่งออกมาแล้วก็ทำสีเขียวแบ่งออกมาแล้วก็ใส่สีส้มเดี๋ยวทำแครอทให้เขากัน อืม เรียบร้อยแล้ว หรือว่าถ้าใครอยากจะเป็นแครอทเยอะๆๆในมุมจานนี้ก็ได้เลยนะคะ นี่เป็นแครอทสองอันของกระต่าย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นต่ายน้อยคัพเค้กของจาดีค่ะ อันนี้ค่ะ จะวันเด็กแล้วเอาไว้ทำให้เด็กๆทานนะคะ สำหรับอัตราส่วนตัวนี้ค่ะ เข้าไปติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ FoodTravel ดอท ที วี ค่ะ สำหรับวันนี้คงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ FoodTravel ดอท ที วี สวัสดีค่ะ อย่าลืมเอากระต่ายน้อยกลับไปทำกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ ทำกระต่ายทีดิ <laughs>